คงต้องถึงคราวแล้วล่ะที่ดราก้อนนั้นจะต้องออกโรงในการต่อสู้ในฐานะเบอร์หนึ่งของคณะปฏิวัติ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลย ถ้าจะพูดถึงตัวละครอย่างมังกี้ดีดราก้อนนั้นพวกเรานะฮะก็คงจะรู้จักเขามาอย่างยาวนานแล้ว เพราะว่าพี่แกนั้นก็เปิดตัวมาอย่างเฟี้ยวๆนะครับในฐานะพ่อที่ต้องมาส่งลูกนะครับให้ถึงปลายทางให้ได้นะครับโดยการที่มาช่วยเหลือลูฟี่ที่โลกทาวใช่ไหมและเราก็ได้รู้แหละครับว่าไอ้บุรุษคนนั้นเนี่ยก็คือมังกี้ดีดราก้อนหัวหน้าคณะปฏิวัตินะครับซึ่งเขานั้นก็เป็นพ่อของลูฟี่ ซึ่งเราก็รู้แหละครับว่าคณะปฏิวัตินั้นเนี่ยเป็นศัตรูโนหนึ่งนะครับของฝั่งรัฐบาลโลกหรือเอาง่ายๆนะครับคณะปฏิวัตินั้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อลบล้างเผ่ามังกรฟ้าโดยเฉพาะเลย เราก็รู้ตั้งแต่ตอนนั้นว่าไอ้มังกี้ดีดราก้อนเนี่ยที่เป็นคนระดับนี้คงจะเก่งและก็เทพแน่นอน แต่ในเรื่องผ่านไปพันกว่าตอนนะครับพี่แกนออกมาน้อยนิดเสียเหลือเกิน คือหลายคนจะไปแซวว่าแชงค์เนี่ยออกมาน้อยแล้วผมบอกเลยว่าดราก้อนออกน้อยกว่าเยอะมากเลย และดราก้อนนั้นพวกเราก็ยังไม่ได้รู้เลยเลยครับว่าพี่แกนั้นมีพลังความสามารถอะไรนะครับรู้เพียงแค่ว่าเป็นเบอร์หนึ่งของคณะปฏิวัติ และแน่นอนจากสถานการณ์ล่าสุดที่ซาโบนั้นนะครับอยู่ดีๆก็หายไปจากแผนที่ของโลกใบนี้ จึงทำให้มันก็คงจะถึงเวลาแล้วล่ะที่ดราก้อนนั้นจะโชว์นะครับพลังของตัวเองออกโรงนะครับเพื่อช่วยเหลือซาโบนะครับที่ตอนนี้สถานการณ์ก็ไม่รู้นะว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้ก็เลยจะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นนะครับว่าดราก้อนนั้นเตรียมจะออกโรงในการต่อสู้แล้วล่ะอีกไม่ใกล้ไม่ไกลนี้ เนื่องจากว่าก็เข้าสู่ภาคสุดท้ายของวันพีซแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้แบบจัดหนักจัดเต็ม แต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook Fanpage หรือในแอป Bilibili ของผม ก็อย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่าสำหรับวันพีชในตอนนี้ก็มีการจั่วไว้อย่างชัดเจนแหละครับว่าจะเข้าสู่ภาคสุดท้ายของวันพีชแล้ว แต่ก็ต้องขอย้ำอีกสักครั้งอยากให้ทุกคนฟังผมอีกสักครั้งแหละครับว่าถึงแม้จะเข้าสู่ภาคสุดท้ายของวันพีชจริง ๆ แต่ว่านะครับไอ้ภาคสุดท้ายที่เขาหมายถึงอาจจะเป็นการดำเนินเนื้อเรื่องไป สี่ เกาะ ห้า เกาะหรือ หก เกาะก็ได้นะครับมันยังไม่ได้มีการระบุนะว่าจะเหลืออีกแค่กี่เกาะเท่านั้น จึงทำให้จะระบุว่ามันใกล้จบจริง ๆ ก็คงไม่ได้เพียงแค่ว่าเข้าสู่ภาคสุดท้ายนะครับในการรวบรัดนะครับเช่นการคว้าสมบัติล้ำค่าวันพีซหรือว่าการต่อสู้กับฝั่งรัฐบาลโลก ซึ่งสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่คณะปฏิวัตินั้นเนี่ยถูกปูมาตั้งแต่แรกเริ่มของวันพีซมันก็คงถึงเวลาแล้วล่ะที่พวกพี่แกนั้นต้องออกโรงนะครับจริงๆก่อนหน้านี้ก็มีการออกโรงมาแล้วเกี่ยวกับพวกนะครับเสนาธิการต่างๆโนสองอย่างซาโบนั้นเราก็ได้เห็นความสามารถของพวกเขานะครับในการออกโรงในการต่อสู้ แต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับมังกี้ดีดราก้อนนะครับผู้ที่เป็นเบอร์หนึ่งหรือหัวหน้าคณะปฏิวัตินั้นยังไม่ได้ออกโรงเลยนะครับแต่จากสถานการณ์ล่าสุดที่ผมพูดไปแหละครับว่าซาโบนั้นได้หายไปจากแผนที่ของโลกใบนี้จะเรียกว่าซาโบหายไปหรือเปล่าเอาเป็นว่าอาณาจักรลูลูเซียละกันนะครับได้หายไปจากแผนที่โลกใบนี้ ซึ่งก่อนที่มันจะหายไปเลยเนี่ยดราก้อนก็เพิ่งคุยสายนะครับกับซาโบอยู่เมื่อหายไปอย่างนี้ มันก็คงถึงคราวแล้วล่ะที่ทางด้านของดราก้อนนั้นต้องออกตามหาซาโบ นะครับเบอร์สองของคณะปฏิวัติเพราะว่าเป็นส่วนสำคัญและกันนะของคณะปฏิวัตินะครับที่พวกเขานั้นจะต้องให้ซาโบนั้นกลับมาให้ได้อะไรเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญเลยว่ามันจึงถึงคราวไงที่จะเป็นการเปิดฉากนะครับการต่อสู้ของดราก้อนแบบเต็มตัวเสียทีนะครับในเมื่อเบอร์สองไม่มีแล้วเบอร์หนึ่งนั้นก็ต้องทำหน้าที่ในการต่อสู้และเผลอๆนะครับในตอนนี้คณะปฏิวัตินั้นอาจจะอยู่สถานการณ์ที่มันย่ำแย่สุดๆก็เป็นไปได้ด้วยความที่ว่านะครับคณะปฏิวัติเนี่ยมันก็คือเป็นศัตรูของฝั่งรัฐบาลโลกโดยตรงใช่ไหมฝั่งรัฐบาลโลกก็คงจะเริ่มจะตอบโต้กลับในทันทีแล้วล่ะในการต่อสู้ในครั้งนี้นะครับเพราะว่าก็อย่างแรกเลยก็เข้าสู่ช่วงท้ายๆของวันพีชแล้วหนึ่งและก็เป็นช่วงเวลานะครับที่น่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับถ้ารัฐบาลโลกนั้นต้องการจะโจมตีคณะปฏิวัติเพราะในตอนนี้พวกเขาก็คิดว่าเบอร์สองนั้นก็คือไม่อยู่และอะไรประมาณแบบนี้แต่ปัจจุบันนี้ยังไม่ได้มีการเฉลยนะสรุปแล้วซาโบตายหรือไม่ตายนะครับแต่โดยส่วนตัวก็คิดว่ายังไม่ตายแต่อันนี้มันจะเป็นการโชว์ไงถ้าหากไม่โชว์ตอนนี้จะโชว์ตอนไหนแล้วนะครับมันไม่มีช่วงเวลาแล้วที่ดราก้อนนั้นจะมาโชว์แหละครับว่าฉันมีพลังอะไรมีพลังผลปีศาจหรือเปล่าหรือไม่มีและอย่างที่ผมบอกไปว่ามันก็คงจะเป็นช่วงเวลาในการเปิดตัวที่ดีที่สุดของดราก้อนนะครับและถามว่าศัตรูของดราก้อนนั้นจะเป็นใครโดยส่วนตัวเชื่อว่าดราก้อนถึงแม้จะเก่งจะเทพแค่ไหนแต่ก็คงยังไม่ถึงคราวหรอกที่จะได้เจอกับท่านอิมนะครับเพราะว่าท่านอิมนั้นน่าจะเก็บไว้ให้กับลูฟี่ผู้ที่เป็นลูกชายของตนเองมากกว่าซึ่งอาจารย์โอดานั้นน่าจะเอียงไปที่ดราก้อนนั้นได้ต่อสู้กับคนระดับจอมพลเรือของกองทัพเรือนะครับอย่างนายพลหมาแดงอาคาอินุซึ่งแน่นอนอาคาอินุนั้นไม่ธรรมดานะเก่งนะครับบอกเลยหลายคนนั้นมักจะไป nerf ว่าอาคาอินุน่ะไม่เก่งหรอกนู่นนี่นั่นก็แล้วแต่แต่อย่าลืมแล้วกันว่าจอมพลหมาแดงอาคาอินุนั้นได้แข็งแกร่งขึ้นมากกว่าเก่าเยอะแน่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในมหาสงครามมารินฟอร์ดก็เก่งขึ้นแล้วและได้ต่อสู้กับอาโอคิยินะครับหนึ่งในตัวเต็งในการแย่งชิงตำแหน่งจอมพลเรือและเขานั้นสามารถชนะมาได้นะครับแล้วก็ทำให้ทางด้านของอาโอคินั้นก็สูญเสียบางสิ่งบางอย่างไปอันนี้น่าจะเป็นเครื่องยืนยันหรือว่าการันตีอย่างชัดเจนแล้วแหละครับว่าอาคาอินุในปัจจุบันนี้ก็แข็งแกร่งนะครับแล้วก็ควรค่าในการเป็นจอมพลเรือและอย่างล่าสุดเนี่ยอาคาอินุก็ประกาศกร้าวอย่างชัดเจนแหละครับว่ายุคสมัยที่ชั่วร้ายอะไรแบบนี้เนี่ยเขาไม่สนใจนะครับเพราะยังไงก็แล้วแต่เขานั้นจะเป็นคนลุยเองไม่ให้เกิดยุคที่มันเลวร้ายแบบนี้ในยุคสมัยของเขา feel แบบว่าไอ้เรื่องที่มันปั่นป่วนเรื่องที่มันบรรลัยอยู่ในทุกวันนี้เนี่ยเขาจะไม่ให้มันนะครับเกิดขึ้นนะครับในยุคสมัยของเขาเรียกได้ว่าเสียชื่ออะไร feel แบบเนี้ยกลัวเสียชื่อในยุคสมัยของตนเองแต่เชื่อว่าทางด้านของอาคาอินุนั้นก็ไม่ได้เป็นคนพูดขู่อะไรนะครับเขานั้นก็เป็นคนจริงคนนึงถือว่าแกร่งเลยซึ่งหลายคนอาจจะไม่ชอบตัวละครตัวนี้นะแต่ก็ต้องยอมรับแหละครับว่ามันก็เก่งจริงๆนะสำหรับอาคาอินุในฐานะจอมพลเรือของกองทัพเรือนะครับแล้วก็เหมือนเป็นด่านหน้าและกันในการต่อสู้ให้กับทางด้านฝั่งเผ่ามังกรฟ้าหรือว่ารัฐบาลโลกซึ่งแน่นอนถามว่าดราก้อนออกมาครั้งนี้เนี่ยผมเชื่อว่ายังไงต้องออกมาด้วยระดับที่มันแข็งแกร่งมากๆแน่ๆในเรื่องวันพีซเพราะไม่อย่างนั้นนะครับคณะปฏิวัติเนี่ยก็คงไม่สามารถดำรงอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ทั้งที่คณะปฏิวัตินั้นน่าจะเป็นศัตรูโนหนึ่งของฝั่งรัฐบาลโลกที่อยากจะกำจัดมากที่สุดเลยแต่ก็ยังสามารถอยู่ได้เพื่อเป็นแบบว่าเสี้ยนหนามและกันในการจัดการทางด้านฝั่งรัฐบาลโลกส่วนประเด็นที่ว่าดราก้อนจะมีพลังผลปีศาจหรือเปล่าหรือจะมีฮาคิราชันหรือไม่นะครับโดยส่วนตัวเชื่อว่า จะมีหรือไม่มีก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่สำคัญไปแล้วเพราะยังไงก็แล้วแต่นะครับถ้าหากดราก้อนมีแค่พลังผลปีศาจเทพๆแล้วก็ฮาคิระดับหนึ่งยังไงมันก็ถูกปูบทมาเทพอยู่แล้วหรือดราก้อนไม่มีพลังผลปีศาจเลยแต่มีโคตรฮาคิที่ทรงพลังในเรื่องวันพีซก็เทพอยู่ดีนะครับเพราะด้วยบทบาทตัวละครตัวนี้และยังเป็นลูกของปู่กราฟเลยนะเว้ยเป็นพ่อของลูฟี่ยังไงตระกูลนี้เนี่ยก็ถูกปูมาว่าเป็นตระกูลที่เทพในเรื่องวันพีซอยู่แล้วก็สามารถมั่นใจได้สบายหายห่วงเลยแหละครับว่าดราก้อนนั้นเนี่ยจะไม่กากแน่นอนในเรื่องวันพีซจะมาในฐานะตัวระดับ top ๆในเรื่องแต่ถามว่าถ้าจะสามารถไปต่อกรนะครับกับท่านอิมได้หรือเปล่านั้นอันนี้ก็ต้องพูดตามตรงเลยแหละครับว่าก็คงจะยากนั่นแหละนะเพราะไม่อย่างนั้นก็คงสามารถจัดการนะครับท่านอิมไปได้นานแล้วนะครับหรืออาจริงมันก็อาจจะมีการที่เฉลยอีกสิ่งหนึ่งนะครับแต่ในท้ายที่สุดอย่างที่ผมพูดไปว่าเนื้อเรื่องมันก็ถูกปูมาว่าลูฟี่ต้องเทพที่สุดใช่ไหมดราก้อนที่พวกเราเก็งว่าต้องเก่งต้องเทพนั้นสุดท้ายก็ต้องหลีกทางให้กับลูกชายของตนเองอย่างลูฟี่นะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้เชื่อว่าปัจจุบันเนี่ยทุกคนนั้นก็อยากจะเห็นแหละครับว่าดราก้อนมันเก่งระดับไหนกันแน่นะครับปูมาซะนานขนาดนี้เป็นพ่อของลูฟี่เลยนะเว้ยมันต้องมีฝีมือระดับไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับก็อย่างที่ผมพูดไปว่าอีกไม่นานเกินรอนะครับในเมื่อเข้าสู่ภาคสุดท้ายแล้วก็มีการปูบทบาทมาสว่านเจี๊ยบขนาดนี้เตรียมรับชมความเทพเมฆคิงคิงศูนย์ศูนย์เจ็ดของดราก้อนได้เลยแล้วเพื่อนๆคิดว่าไงกันบ้างคิดว่าดราก้อนจะเทพจริงหรือเปล่านะครับจะอยู่ในระดับไหนระดับจอมพลเรือหรือในระดับจักรพรรดิหรือจะเป็นระดับที่เหนือไปกว่าจักรพรรดิลองคอมเมนต์มานะครับและเดี๋ยวเนี่ยพอมันมีการเปิดเผยความสามารถของดราก้อนแล้วก็จะได้รู้แหละครับว่ามันจะเป็นนะครับตามที่พวกเราคาดคิดหรือไม่นะครับก็ลองคอมเมนต์มาและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ